เสน่ห์ของหัวหินอย่างหนึ่งก็คือเป็นเมืองที่รวมคนทุกยุคทุกสมัย และความหลากหลายไว้ด้วยกันค่ะ จะเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ สายเติมแต้มบุญ นักชิม นักช็อป ชอบเดินตลาด ก็มีให้เลือกทั้งตลาดโต้รุ่งหัวหิน ตลาดศิลปะ ตลาดน้ำย้อนยุค หรือตลาดยุโรปสุดชิค บางคนอาจจะอยากแค่นั่งชิลริมชายหาด อยากไปเสพงานอาร์ต หรือคาเฟ่ชิคๆ ที่นี่ก็คือเรียกว่ามีครบทุกอย่างเลยล่ะค่ะ กว่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทยเนี่ย เมื่อก่อนหัวหินก็เป็นแค่หมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าบ้านสมอเรียง หรือบ้านแหลมหินค่ะ ด้วยภูมิศาสตร์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นติดทะเล ล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์ เส้นทางการติดต่อค้าขายที่สะดวก ทำให้คนเข้ามาอยู่อาศัยมากขึ้น จากหมู่บ้านเล็กๆ จึงกลายเป็นหัวหินที่เป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมของเราในทุกวันนี้ค่ะ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะคะ ที่คนนิยมมาถ่ายรูปเช็คอินกันไม่ใช่คาเฟ่ค่ะ แต่คือที่นี่เลยค่ะ สถานีรถไฟหัวหินค่ะ สถานีรถไฟหัวหินเนี่ยนะคะ ก็ได้รับฉายาว่าเป็นหนึ่งในสถานีที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ และสถานีรถไฟหัวหินแห่งนี้นะคะ ก็ยังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเมืองหัวหินด้วยค่ะ เพราะหลังจากที่ทางรถไฟสายใต้เชื่อมหัวหินเข้ากับชายแดนไทยมาเลเซียแล้ว และชามก็ได้ข่าวมาว่าจะมีการเปิดตัวสถานีหัวหินแห่งใหม่ จะตั้งอยู่ถัดจากสถานีหัวหินเดิมไปทางทิศใต้ เป็นสถานียกระดับสูง สิบสี่ เมตร ที่มีทางเดินใต้สถานีแห่งแรกในประเทศไทย ที่นั่งพักคอยอยู่บริเวณชั้นล่าง ชานชาลาอยู่ชั้นบน หัวหินก็กลายเป็นสถานที่ตากอากาศ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยหรือต่างชาติ ก็เลือกมาใช้เวลาพักผ่อนทำกิจกรรม ดำน้ำ ตกปลา ตีกอล์ฟที่นี่กันค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่ที่สนาม Black Mountain Golf Club ค่ะ แล้วก็มาพบกับชามในชุดจาก JDX Thailand อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดินฟ้าอากาศเป็นใจมากเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนนี้แดดกำลังออกค่ะ แต่แดดไม่แรงมากกำลังออกรอบได้แบบสบายๆเลยทีเดียวค่ะ Black Mountain Golf Club สร้างอยู่ในหุบเขาใกล้กับภูเขาสีดำ และนั่นก็คือที่มาของชื่อนั่นเองค่ะ คนที่ออกแบบสนาม Black Mountain Golf Club ก็คือคุณ Phil Ryan ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สนาม Black Mountain Golf Club ได้จัดการแข่งขัน Asian Tour ครั้งแรกที่นี่ค่ะ ตั้งแต่นั้นมาสนาม Black Mountain Golf Club ก็ได้จัดทัวร์ใหญ่มาเรื่อยๆ เช่น European Tour ไทย แอล พี จี เอ และไทย พี จี เอ ค่ะ สามารถไปได้สองทาง โดยจากเส้นเพชรเกษมก่อนถึงตัวเมืองหัวหินเลี้ยวขวาเข้าซอยหัวหิน ห้าสิบหก แล้วข้ามทางรถไฟไปตามป้ายสนามอีกประมาณ สิบ กิโลเมตร หรือใช้เส้นบายพาสไปปราณบุรี แล้วเลี้ยวซ้ายที่หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า เข้าไปตามป้ายสนามอีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง สอง ชั่วโมงครึ่งจากกรุงเทพ และ สิบ นาทีจากหัวหินค่ะ เป็นสนามที่เปิดเมื่อปี สองพันเจ็ด เป็นหนึ่งในสนามกอล์ฟที่ดีที่สุดในเมืองหัวหิน มีการออกแบบที่สวยงามและคงความเป็นธรรมชาติของสิ่งแวดล้อมของพื้นที่ไว้มากที่สุด ตอนนี้ชามก็พร้อมแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะไปแท่น Tee Off นะคะ ชามก็อยากจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่ไฮไลท์ของ Clubhouse แห่งนี้ค่ะ ก็คือ Pro Shop และห้องล็อกเกอร์ค่ะ ไปกันเลยค่ะ เวลาที่ชามมาที่สนามกอล์ฟ Black Mountain นะคะ อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ชามตื่นตาตื่นใจและรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่มานะคะ ก็คือ Pro Shop ของที่นี่ค่ะ เพราะว่ามันคือสวรรค์ของนักกอล์ฟสายแฟชั่นค่ะ มีครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง หรือว่าจะแต่งตัวแนวไหนที่นี่มีครบเลยค่ะ สนาม Black Mountain Golf Club แห่งนี้นะคะ คุณผู้ชมเป็นสนามที่มี condition ดีมากๆเลยค่ะ เหมาะสมสำหรับนักกอล์ฟทุกระดับฝีมือนะคะ และที่สำคัญค่ะ ยังเป็นสนามระดับ Championship Course อีกด้วยค่ะ และมีอีกหนึ่งรายการนะคะ ที่จัดที่ Black Mountain Golf Club หัวหินแห่งนี้นะคะ นั่นก็คือรายการตีไกล Thailand Long Drive ที่จัดโดย GolfChannelThailand ของเรานั่นเองค่ะ เพื่อที่จะเฟ้นหานักกอล์ฟที่ตีไกลไปชิงแชมป์ World Golf Long Drive ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราไปดูกันนะคะว่าพิธีกรของเราจะตีไกลได้แค่ไหนไป tee off กันเลยค่ะ นี่นะคะ ตั้งแต่ที่ขับออกมาจาก Clubhouse นะคะ ก็รู้สึกแบบสบายใจมากเลย เพราะว่าวิวทิวทัศน์ที่นี่งดงามมากๆ เวลาที่นั่งออกมานะคะ ก็จะมีแบบ layout ที่สวยงาม มี ลำธาร มีต้นไม้ โอเค คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าแบบเออสนามกอล์ฟทุกที่ก็มีต้นไม้นะ แต่ที่นี่นี่คือเขาอนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติของเขาสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าต้นไม้ที่นี่คือแบบเป็นต้นใหญ่ๆอะค่ะ เพราะว่าบางที่ก็จะมีแบบแค่เล็กๆแต่พอเป็นอุปสรรคให้กับนักกอล์ฟนะคะ แต่สังเกตดูที่นี่นะคะ คือแบบ ใหญ่โตจริงจังมากๆเลยค่ะ และสำหรับชามนะ ส่วนตัวคือชามชอบสนามที่เป็นสนามภูเขาค่ะ เพราะว่ามันจะมีความท้าทายที่แบบมากกว่าสนามที่เป็นพื้นราบทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีความแบบมีอุปสรรคต่างๆ เช่นลมด้วย แล้วก็เนินต่างๆ โอ๊ย สนุกค่ะ ชามอยู่ที่ Tee Off หลุม สาม แล้วค่ะคุณผู้ชม และที่สนามกอล์ฟ Black Mountain เนี่ยนะคะ หลุม สาม ก็เป็นอีกหนึ่งหลุมที่มีความโดดเด่นค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะแท่น Tee Off นะคะ ก็เวลาที่เรามองจากมุมบนนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ของ Black Mountain เลยค่ะ และที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ เนินนี้ค่ะ ภูเขาลูกนี้นะคะ ก็คือ Black Mountain ของจริงเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เป็น shape ของโลโก้ Black Mountain เลยทีเดียวค่ะ และในตอนนี้นะคะกำลังจะ tee off ไปค่ะ เป็นหลุมพาร์สามนะคะ แล้วหวังว่าจะได้ hole in one อีกสักครั้งในชีวิตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ต้องมาลองดูค่ะ ชามจะตีที่แท่นหมุดขาวนะคะ เป็นระยะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หลานะคะ และเป็นทางขึ้น เพราะฉะนั้นเพิ่มไปอีกประมาณ สิบ กว่าหลาค่ะ ก็เดาว่าเท่านี้น่าจะพอนะคะ พอทนพอทน อ้ายสวยงามมากเลย คุณผู้ชมคะไม่อยากจะโม้เลยวันนี้ take แรก take เดียวเลยนะคะ นี่ค่ะที่สนาม Black Mountain Golf Club นะคะ ก็จะเป็นกรีนของที่นี่ค่ะ ก็จะเป็น TifEagle นะคะ เป็นหญ้าชนิด TifEagle Bermuda ค่ะ ซึ่ง speed ของเขาเนี่ยจะเร็วเป็นพิเศษค่ะ ในบางวันนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดห้า เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นะคะที่ชำให้น้ำหนักมานี่ก็จะพยายามแบบเลี้ยงน้ำหนักไม่ให้มันแรงเกินไป เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบพัตต์เต็มแรงเลยเนี่ยนะคะ มันก็จะมีสิทธิ์หลุดตกกรีนตกลายไปแน่นอนเลยค่ะ แต่สำหรับตอนนี้ก็คือ ทีมงานจะต้องเลี้ยงข้าวชามแล้วค่ะ เพราะเมื่อกี้บอกว่าถ้าพัตต์ลงคือเลี้ยงข้าว เมื่อกี้นะคะ หลุมพาสามหลุมสามชามก็ได้พามาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยากที่จะได้พาสองพาติดกันนะคะ แต่ว่าดู layout แล้วท่าจะยากค่ะ เพราะว่าหลุมสี่ของ Black Mountain เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น dogleg ซ้ายนะคะ เป็นพาสี่แต่ว่าสังเกตดูค่ะ อุปสรรคแบบมากมายมาก มีทั้งบ่อทราย แล้วก็น้ำด้วยนะคะ แต่ชามกะว่าจากหมุดขาวนะคะ เราก็จะตีไปวางไว้หน้าน้ำค่ะ แล้วด้วยความที่ถึงแม้ว่าจะเป็นทางลงทางลงนะคะ แล้วก็ระยะเนี่ยอาจจะถึงน้ำแต่ด้วยความเหนื่อยของการตีสนามภูเขาชามคิดว่าไม่น่าจะตีถึงน้ำค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ แต่อยากจะอยู่ใกล้น้ำให้ได้มากที่สุด เพื่อที่เราจะได้ ขึ้นช็อตสองได้อย่างสวยงามนะคะ มาลองดูค่ะ สนามกอล์ฟ Black Mountain นะคะ แรกเริ่มค่ะก็จะมี สิบแปด หลุมค่ะ แต่ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เป็นต้นไปนะคะ เขาก็จะเพิ่มมาอีก เก้า หลุมค่ะ รวมเป็น ยี่สิบเจ็ด หลุมค่ะ ซึ่งท้าทายมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้นะคะก็มี สาม คอร์สค่ะ ก็มี East North แล้วก็ West ค่ะ ซึ่ง West นี่ก็จะเป็น คอร์สใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้นมานะคะ ตัวชามเองเนี่ยไม่เคยเล่น West ค่ะ ชามจะเล่นแต่อันดั้งเดิมของสนาม Black Mountain ค่ะ แต่ว่าพี่แคดดี้เขากระซิบมาว่า West นี่จะเล่นยากมากๆ เพราะว่า Fairway ค่ะจะมีความแคบ ต้องแม่นจริงๆ ทิศทางถ้าแบบเอียงซ้ายเอียงขวานิดเดียวคือจะแก้เกมยากมากๆเลยค่ะ ส่วน East นะคะที่เคยเล่นแล้วเนี่ยก็จะเป็นสนามที่จำได้เลยว่าอุปสรรคเยอะมากค่ะ จะมีต้นไม้ใหญ่ที่จะแบบกีดขวางทางเดินของเราตลอดเวลา ถ้าเราเล็งผิดจุดหรือวางแผนไม่ดีนะคะ จะเจออุปสรรคได้แน่นอน ส่วนคอร์สที่เป็นคอร์ส North นะคะ ก็จะเป็นคอร์สที่แบบต้องใช้พละกำลังมากเลย บางครั้งเราวางวางแผนได้ดี แต่ว่าเวลาที่เราเดินขึ้นเขาอ่ะ เราก็จะเหนื่อยได้ค่ะ ก็จะต้องแบบบวกลบคูณหารความเหนื่อยด้วย แล้วก็ระยะที่จะต้องขึ้นเขาด้วยค่ะ จริงๆทางลงเขาก็มีนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการเดินขึ้นเขาซะส่วนใหญ่ค่ะอ่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะ approach green แล้วค่ะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า หลานะคะ มาดูซิว่าชามจะตีอ่อนหรือเปล่า เรามาเช็คลมกันนิดนึงนะคะ ก็นิ่งๆอยู่ สวยมาก โอ้ยอยากให้เห็นผลงาน Course West ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ก็สร้างอยู่บนพื้นที่เดิมที่เคยเป็นพาสามมาก่อนค่ะ ซึ่งชามเองก็เคยตีนะคะ แต่สำหรับคอร์สใหม่นี้นะคะ ก็ได้ถูกออกแบบโดยเจ้าของของสนามนี้เลยนะคะ เป็นโปรกอล์ฟชื่อดังชาวสวีเดนนะคะ มิสเตอร์ Stig Nordlöw และ มิสเตอร์ Johan Edfors ค่ะ และได้ feedback ที่ดีมากๆเลยค่ะ จากโปรกอล์ฟชื่อดังระดับโลกหลายคนเลยนะคะ รวมไปถึงโปรช้างธงชัยใจดีของเราด้วยค่ะ อุ้ยดูดีอะ take เดียวอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม เป็นนักกอล์ฟที่ดีนะคะ เดินมาไม่มีพัตเตอร์มาในมือด้วยค่ะ สักครู่นะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมที่เขาเรียกกันว่าระยะขาสั่นค่ะ และเป็นทางลงอีกต่างหากนะคะ ด้วยความเป็นสนามภูเขาและ green speed ของเขาเร็วมากคือ สิบจุดห้า จะไม่กล้าที่จะ สวิงแรงเลยค่ะ ต้องแบบ แตะๆก็แทบจะถึงหลุมอยู่แล้วค่ะ มันต้องได้แล้วแหละ ลายซ้ายหนักมากเลยค่ะ มันหลอกตา แต่ก็โชคดีนะคะที่ลงได้พาด้วยแหละ สนามกอล์ฟ Black Mountain นะคะก็ไม่ได้มีแค่สนามกอล์ฟอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นสถานที่ที่เหมาะสมกับการที่จะมาเที่ยวทั้งครอบครัวค่ะ เพราะว่ามีที่พักหลายแบบนะคะ มีทั้งแบบวิลล่าด้วยนะคะ แล้วก็แบบคอนโดมิเนียมด้วยค่ะ และที่สำคัญสุดๆจริงๆนะคะ ที่ที่ชามชอบมากก็คือร้านอาหารของที่นี่ค่ะ พาเพื่อนมากี่คนคือทุกคนจะแบบปลื้มมาก อร่อยมาก ไม่ต้องออกไปที่ไหนเลยค่ะ ตีกอล์ฟเสร็จเหนื่อยๆนะคะ เราก็มาที่นี่เลยทันทีนะคะ มีอาหารหลายแบบ มีทั้งแบบอาหารไทยนะคะ แล้วก็มีอาหารตะวันตกด้วยค่ะ แบบที่ชามบอกเลยนะคะว่าร้านอาหารของ Black Mountain Golf Club นะคะเขามีหลากหลายมากเลย มีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารตะวันตกด้วยนะคะ ชามก็เลยสั่งมาทั้งสองแบบเลยค่ะ อาหารไทยก็จะเป็นยำปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ เป็นตะวันตกนะคะ Norwegian Salmon Smoked Norwegian Salmon กับ Dill Cream Potatoes นะคะ ก็เป็นของโปรดของชามอีกเมนูหนึ่งนะคะ และที่สำคัญนะคะของที่นี่นะคะก็จะเป็น Toast Skagen ค่ะ ซึ่งหายากมากในประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูพิเศษของชาวสวีเดนค่ะ แล้วก็สนามนี้นะคะก็ออกแบบแล้วก็เป็นของชาวสวีดิชค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเมนูนี้เป็น signature ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเราเริ่มจากเมนูไทยๆของเราก่อนเลยดีกว่าค่ะ ชามว่านะคะการที่เราได้ทำในกิจกรรมที่เราชอบ หรืออะไรที่เรามี passion นะคะมันจะสามารถที่จะเพิ่มพลังให้กับชีวิตของเราได้ทำให้เราสามารถจะไปทำงานหรือว่าผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆในชีวิตของเราได้ค่ะ และในสนามกอล์ฟ Black Mountain นะคะก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นสวรรค์สำหรับนักกอล์ฟเลยค่ะ แต่สำหรับบางคนในครอบครัวนะคะ สมาชิกบางท่านอาจจะไม่ได้ตีกอล์ฟสนามกอล์ฟ Black Mountain นะคะก็มีให้คุณได้ครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะ มีสวนน้ำ Black Mountain นะคะที่เป็นสวนน้ำที่เหมาะสมสำหรับทุกวัยเลยค่ะ เด็กก็สามารถเล่นได้นะคะ แล้วก็ ไม่ว่าคุณจะโตแค่ไหนก็จะมีแบบเครื่องเล่นที่สนุกสนานอยู่ในสวนน้ำด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะไหนๆเราก็อยู่ที่สนามกอล์ฟ Black Mountain แล้วมีอีกหนึ่งจุดแต่จะเป็นที่ไหนนั้นช่วงหน้าไปดูกันค่ะ และแน่นอนนะคะสำหรับ Golf Journey อี พี นี้ยังไม่จบแน่นอนค่ะ เพราะว่าชามจะต้องพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมร้านอาหารที่ชามชอบและประทับใจมากๆค่ะ และในตอนนี้นะคะชามก็ได้วาร์ปมาจาก Black Mountain หัวหินค่ะ มาอยู่ที่เอกมัย Dining Neighborhood ค่ะ อยู่แยกเอกมัยใต้นะคะ แล้วขอบอกเลยว่าสะดวกสบายมาง่ายมากๆนะคะ อยู่ริมถนนเอกมัยนะคะ แล้วต่างจากหลาย ๆ ที่ในทองหล่อกับเอกมัยนะคะ ที่นี่คือหาที่จอดได้ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะเราสามารถที่จะทานอาหารนะคะ cross จากหลาย ๆ ร้านอร่อยนะคะ ที่อยู่ในเครือของ เอ็ม เค Restaurant Group นะคะสำหรับเอกมัย Dining Neighborhood นะคะ ก็มาในโฉมใหม่นะคะ ทั้งสถานที่อาหารและบริการของร้านอาหารในเครือ เอ็ม เค Restaurant Group ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ชามก็ได้นัดคุณพ่อมาทานที่ เอ็ม เค Gold เอกมัยค่ะ พ่อน่าจะถึงแล้วค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ นี่นะคะชามก็เลือกที่จะมาทานที่ เอ็ม เค Gold เอกมัยนะคะ เพราะว่าพ่อชามเนี่ยนะคะก็เป็น เอฟ ซี นะคะ เป็นแฟนตัวยงของ เอ็ม เค เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะให้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็เพิ่ง renovate เสร็จแล้ว ก็อยากจะให้พ่อได้มาชิมอาหารทั้ง เอ็ม เค Gold แล้วก็ทั้งแหลมเจริญ แล้วก็มีข้าวมันไก่สูตรโบราณด้วย ไปกันเลยค่ะ และสำหรับบรรยากาศของ เอ็ม เค Gold เอกมัยนะคะ ชามก็ชอบเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าการตกแต่งของเขานะคะก็เป็น Art Deco ค่ะ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างหลายๆ generation เลย เพราะว่า เอ็ม เค Gold เนี่ยจริงๆแล้วคือเหมือนเรามากับเพื่อนก็ได้ แล้วมากับครอบครัวก็ได้นะคะ แล้วสำหรับที่นี่เนี่ยนะคะก็คือเดินเข้ามามีถ้าสังเกตนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีเป็นคอนโดแดงนะคะ เอามาทำเป็นโคมไฟค่ะ คือแบบดีมาก คือเขาได้คิดแบบละเอียดมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าสังเกตลึกไปอีกนะคะ ก็จะมีหม้อสุกี้ด้วยค่ะ อยู่บนเพดานเลยแบบสวยอะ่ะ ได้บรรยากาศแบบ เอ็ม เค ที่แท้ทรูจริงๆ และตอนนี้นะคะก็น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยไหมคะพ่อ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเน้นเป็นอาหารแนวซีฟู้ดนะคะ แล้วก็เน้นผักเป็นพิเศษ เพราะว่าเราก็สายกีฬาใช่ไหมคะ เมื่อกี้นี้ออกรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากที่จะ healthy นิดนึง ส่วนพ่อนี่ก็จะเป็นสายกีฬาเหมือนกัน ก็จะวิ่งมาราธอนนะคะ ก็จะเน้นผักเป็นเป็นหลักค่ะ โอเค มาอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นก่อนเลยว่าผักของเรานี่คือแบบงดงามมากเลยนะคะ มีครบทุกชนิดเลย มีสาหร่าย มีอะไรด้วย แล้วก็นี่ค่ะ เน้นอาหารทะเลนะคะ กุ้งหอยปูปลามาครบนะคะ อวดอันนี้ก่อน โอ้ยไทยแลนด์ก็มีนะคะ lobster โอ้โห โอเค แล้วก็สำหรับชามนะคะ ก็ <laughs> ของโปรดค่ะ อันนี้ไป เอ็ม เค ที่ไหนก็ต้องสั่งฟองเต้าหู้นะคะ อ่า ต้องเป็นสาขา เอ็ม เค Gold นะคะ ถึงจะมีกุ้ง lollipop อมยิ้มกุ้งนะคะ นี่ของชามอาจจะชอบแบบให้เนื้อมันดุยๆนิดนึง ก็ไม่อยากจะแบบ ค้างไว้นาน มาลองชิมกุ้งอมยิ้มบ้าง รู้สึกว่าเขาจะปรุงมาเรียบร้อยแล้วชามก็จะไม่จิ้มนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ตัวโตๆเลยนะคะ ดีดี เป็นไงครับ
อื้อฮืออร่อยมากอร่อยมากอืมอร่อยมากเนื้อนี่หวานเลยโดยไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
ดีเนาะ อืม
อร่อยมากครับ
อีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ชามชอบมาทานอาหารที่ เอ็ม เค Gold นะคะ และโดยเฉพาะ เอ็ม เค Gold สาขานี้ก็คือว่าเมนูเขาหลากหลายมากและสุดพรีเมียมจริงๆค่ะ ซึ่งเรานั่งที่ เอ็ม เค Gold เนี่ยเราสามารถที่จะสั่งทั้งสุกี้ เอ็ม เค เป็ดย่าง หมูกรอบ แล้วก็แหลมเจริญได้ด้วย และนอกจากนั้นก็คือสั่งข้าวมันไก่มาทานได้ด้วยค่ะ
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยสั่งเข้ามาได้เลยนะ
ใช่ค่ะ สั่งได้เลย
โอเคสั่งเข้ามาเลย
แหลมเจริญก่อนแล้วกันนะคะ
โอเคโอเค
โอเค ร้านแหลมเจริญซีฟู้ด flagship store แรกของแบรนด์ ข้าวมันไก่ทองคำ ซึ่งทั้งหมดเป็นแบรนด์ร้านอาหารในเครือ เอ็ม เค Restaurant Group ที่รวมเอามาไว้ในพื้นที่แห่งนี้ เพื่อตอบโจทย์การเป็น all day dining destination ใหม่ของย่านเอกมัย ที่มีให้เลือกหลากหลาย เหมาะสำหรับคนทุกกลุ่มทุกโอกาสเลยค่ะ ร้านแหลมเจริญซีฟู้ดด้วยความเป็นร้านที่ตั้งอยู่โซนด้านหน้าของโครงการ และการเป็นร้านอาหารทะเล ก็เลยเกิดคอนเซปต์ Busy Pier ความหมายของ Pier คือท่าเรือ หรือสะพานปลาที่มีคุณสมบัติเชื่อมโยงกับทะเล Busy Pier ก็หมายถึงความคึกคัก มีชีวิตชีวานั่นเองค่ะ พื้นที่ร้านก็จะแบ่งออกเป็น ห้า โซน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีโซนอะไรกันบ้าง คุณผู้ชมดูความสะดวกสบายสิคะ ตอนนี้นะคะนั่งอยู่ที่ เอ็ม เค Gold ค่ะ แต่ว่าสั่งอาหารจากแหลมเจริญมา นี่นะคะ จานแรกนะคะที่สั่งก็คือของโปรดของชามค่ะ แล้วอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนแรกชามก็ไม่ทราบค่ะ แต่นี่ค่ะคือปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ แล้วขอบอกเลยว่าเป็น original นะคะ เพราะว่านี่คือ ที่แรกในประเทศไทยที่ทำปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสุดพิเศษนะคะของแหลมเจริญสาขาเอกมัยค่ะ เพราะว่าสำหรับเมนูนี้นะคะก็จะมีที่เอกมัยเท่านั้นนะคะ เป็นข้าวขยำปูค่ะ มันมาแบบจริงจังอ่ะไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะนี่คือแบบก้อนจริงจังมาก ดีไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยตรงไหน
กลมกล่อม
คือตรง น้ำจิ้มหรือว่าทุกอย่างทุกตรงเลย
ก็พี่ดูแล้วกันว่าข้าวขยำปูอ่ะ
อืม
มันทั้งสดทั้งหอมทั้งอร่อย
อืม สำหรับเมนูนี้นะคะก็เป็นอีกเมนูที่ชามชอบค่ะ และถ้าสมมุติว่าเรานั่งอยู่ที่ร้านแหลมเจริญนะคะ เขาก็จะมี grill bar ค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะดูเชฟตอนที่เขาย่างได้เลยนะคะ ก็จะเป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่งลองชิมดีกว่า นี่นะคะหมึกไข่นะคะ มีแบบเดี๋ยวให้ดูชิ้นนี้ มันแบบ ดีงามมากเลย หมึกแบบสดๆเลยค่ะ แล้วไข่แบบเน้นๆ ตอนนี้ค่ะอีกหนึ่งอย่างที่ไม่สามารถพลาดได้เลยนะคะ ก็คือข้าวมันไก่สูตรไหหลำค่ะ ข้าวมันไก่ทองคำค่ะ เป็นสูตรของคุณยายทองคำเมฆโตนะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง เอ็ม เค เลยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าอยากจะทานเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบข้าวมันไก่ในตำนานอยู่ที่สยามสแควร์ซอยสามค่ะ หากย้อนเวลากลับไปยุคเริ่มแรกของสยามสแควร์ คงไม่มีใครไม่รู้จักข้าวมันไก่ไหหลำสูตรเด็ด เป็นข้าวมันไก่ไหหลำระดับตำนานของสยามสแควร์ซอยสามของคุณป้าทองคำเมฆโต อร่อยเด็ดยิ่งกว่าเจ้าอื่น เพราะคุณป้ามีสูตรเฉพาะ และพิถีพิถันในการเลือกไก่มาทำ เนื้อไก่ทุกส่วนนุ่มและฉ่ำ ไก่ตอนล้วนๆค่ะ นี่ก็สั่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมเลยค่ะ
ไปที่ไหนชอบ ชิมข้าวมันไก่
อืม
ไม่แห้งไปไม่มันไปเพราะว่ากำลังดีส่วนทีเด็ดมันน่าจะอยู่ที่น้ำจิ้มนะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะอันนี้อันนี้ทีเด็ดจริงๆอร่อยมาก
อืม
ข้าวข้าวก็อร่อยนะข้าวอร่อยมาก
เข้า อืม
ลองดู
คนที่ชอบเนื้อไก่ที่มันแบบมันๆหน่อยหรือว่าช่วงติดมันหรือช่วงน่องสามารถสั่งได้หมดเลยค่ะ แต่สำหรับสาย healthy นี่ก็ก็เลือกได้เหมือนกันแบบที่ไม่ติดมันก็ได้เหมือนกันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะชามก็ขอขอบคุณ เอ็ม เค Gold เอกมัยนะคะ ที่ให้ชามได้สามารถมาทานอาหารอร่อยๆถึง สาม ร้านด้วยกันนะคะ มีทั้งสุกี้จาก เอ็ม เค Gold นะคะ แล้วก็อาหารทะเลสดใหม่จากแหลมเจริญนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะที่หาทานได้ยากมากๆเลยคือข้าวมันไก่ในตำนานนะคะ สูตรคุณยายทองคำค่ะ